สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เราเอาไม้สวยๆมาฝากครับพร้อมเทคนิคการดูแลต้นโกศลครับในช่วงนี้ครับ เพลี้ยเยอะใช่ไหมครับเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะครับผมนะไรแดงเราจะใช้อะไรดีครับผมนะวันนี้นายหัวมีแนะนำครับนี่ฮะ นะเป็นยาเกี่ยวกับเพลี้ยครับผมนะที่เขาใช้กับฝรั่งครับฝรั่งนี่เป็นชื่อของราชาเพลี้ยอยู่แล้วนะครับผมนะต้องใช้ยาแบบนี้ครับชื่อว่าซีโฟเรียครับผมนะไปบอกที่ร้านได้เลยครับหรือจำง่ายๆครับว่าเอายาครับผมนะสำหรับไล่เพลี้ยไฟครับของฝรั่งครับนะอ่ะไม่ใช่ของฝรั่งแบบนั้นฮะนะต้นฝรั่งครับผมนะอ๋อครับนี่แล้วคราวนี้ครับโกศลในช่วงนี้สีกำลังสวยสีกำลังงามครับแหมแฟะเพลี้ยไฟระบาดแบบนี้เราต้องดูแลครับผมนะแล้วเวลาฉีดล่ะนายหัวเราจะฉีดยังไงฉันใช้น้ำหมักได้ไหมนายหัวเหล้าขาวผสมกับไอ้นั่นไอ้นี่นะแบบอินทรีย์ได้ครับผมนะแต่วิธีการฉีดครับพี่น้องครับนะถ้าเราเลี้ยงไม้เนี่ยเราต้องรู้วิธีการฉีดด้วยนะครับผมอ้าวง่ายๆครับผมนะนี่เรามีไม้หนึ่งต้นครับส่วนใหญ่นะครับเราเนี่ยจะฉีดแต่ด้านบนถูกไหมครับผมนะโรยฉีดแบบนี้ครับแต่เพลี้ยครับผมเขาอยู่ด้านล่างครับอยู่ใต้ใบครับผมนะมิฉะนั้นครับเวลาฉีดครับฉีดเสยขึ้นไปครับนะจากใต้ใบครับเพื่อที่จะให้โดนตัวเพลี้ยครับผมนะบางคนบอกอ๋อฉีดแล้วนี่ยาไม่มีประสิทธิภาพนะไม่จริงครับนะ <laughs> มันอาจจะจริงเป็นบางเรื่องครับผมนะแต่ว่าครับถ้าเราฉีดเสยแบบนี้ครับรับรองครับโดนตัวครับถึงเขาจะไปจากเราครับผมนะเพลี้ยนะครับผมนะแต่ว่าไม้เรายังคงอยู่และยังคงสวยครับนี่อ้าวในหัวข้างหน้าเนี่ยราคาเท่าไหร่มาครับผมนะข้างหน้านี่ครับนะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสีสวยๆคัดเกรดพรีเมียมมาให้อีกแล้วครับผมนะมีอะไรบ้างครับวันนี้เรามาดูกันครับต้นนี้ก่อนเลยทีเดียวฮะนี่ท่าฉลอมครับสองห้าศูนย์นะฮะรวมส่งกันไปเลยทีเดียวครับนี่โกศลต้นนี้ท่าฉลอมฮะมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะสีแดงๆครับท่าฉลอมฮะสวยๆงามๆครับผมนะสำหรับท่าฉลอม ตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับผมนะแก้วโกเมนตอนนี้กำลังสวยกำลังงามครับนี่สวยงามเลยเดียวสีจัดจ้านมากครับผมนะแก้วโกเมนนี่ฮะใครรับก็เอาไปได้เลยสำหรับแก้วโกเมนครับผม ต้นต่อมาครับนี่รวยทรัพย์ฮะดูสีน้องนางสิครับมา นี่ฮะ รวยทรัพย์ครับผมสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับ ตามด้วยท่าช้างนี่สีก็จัดจ้านวันนี้เอาไม้สีสวยๆมาให้กันเลยทีเดียวท่าช้างครับผมสองห้าศูนย์ครับท่าช้างสวยๆแบบนี้นะสีจัดจ้านได้กว่านี้อีกครับผม และต้นนี้ครับหัวใจทศกัณฐ์ฮะ สีแดงๆแบบนี้ครับผมหัวใจทศกัณฐ์ มาสวยมากเลยนะหัวใจทศกัณฐ์ครับ ตามด้วยต้นต่อมาครับผมนี่ต้นนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ อะไรแล้วนะ ต้นนี้มีชื่อว่า ทรัพย์เพิ่มพูนฮะแม่นึกชื่อไม่ออกฮะ <laughs> ทรัพย์เพิ่มพูนฮะนะไม้สวยๆแบบนี้ครับผมเนี่ยอ่ะมีใครรับก็เอาไปครับทรัพย์เพิ่มพูนฮะ แล้วต้นนี้ครับไม้หายากครับผมนะราคายังสูงอยู่นะ รุ่งละวีครับ นี่ รุ้งละวีครับผมนะให้ไปสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับสีจัดจ้านแบบนี้ฮะนะอ้าวใครรับก็ใส่มาได้เลยครับผมตามด้วยต้นนี้ครับแผ่นดินทองฮะสีเหลืองอร่ามกำลังงามกำลังสวยเลยสองห้าศูนย์เท่านั้นครับแผ่นดินทองครับผมตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับ แดงสยามดูเลยฮะโอ้โห สวยอลังการงานสร้างมากแดงสยามครับผมนะเอาไปครับนะอ๋อเบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับราศีเมษนะครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆวันนี้ใครต้องการต้นไหนแจ้งมาได้ครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับ นะนี่สวยไหม ต้นนี้ จิตรลดาฮะ จิตรลดาต้นใหญ่ๆกันไปเลยฮะต้นนี้ สามสี่ ปีแล้วนะฮะนะสองร้อยยี่สิบบาทจิตรลดาฟอร์มสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ไม่ใช่โกศลนะฮะเขาชื่อว่าเต่าทองครับผมนะเต่าทองนี่เป็นไม้แดดนะฮะนะสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับผมใครสนใจต้นไหนโทรมาได้ศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่วันนี้ไปแล้วครับ